สิซื้อเมื่อพวกอยู่บ้านว่ากันขอความหวานซื้อหลายๆ
อันนี้มะปรางนะครับ
แต่ว่าอมสมอมหวานอยู่แต่ว่า
มะปราง
มันบ่ค่อย สมหวาน
บักปาง สวยๆงามๆคุณยายได้เป็นคนขาย
ผมเอาให้หลาย
เอ้ยเราก็ขายอัน ที่นู่นกับเขียดนำเด้
เออ
มีกล้วยมีหยังหลายอย่างละเอ้าไข่มดแดงก็มีอีกครับผม คุณยาย ซื้อจังไหน
คือบ่ล่ะโอ้ย
คุณยายบัวลาอยู่ตลาดกันทรารมย์นะครับเนาะ
เอานี่ให้ดิให้แล้ว
ผ่านมากอะมาอุดหนุนคุณยายเด้อคุณยายบัวลาว่าซั่น
จ้า
บ้านหยังคุณแม่
บกขี้ย่าง
บ้านบกขี้ย่างนะครับเนาะ
จ้าจ้า
คุณยายแสนสวยบ้านบกขี้ยางนะครับ แม่ยายบัวลานะครับ
อ้าวมาคือแม่
ครับผมมาอุดหนุนคุณยายเด้อ
บาทได้
ถุงละ40 บาทนะครับผม
สมหรือหวาน อมสมอมหวาน
อมสมอมหวานว่าซั่น
เปรี้ยวแห้งเลยว่ะ
สามรสว่าซั่นง่ายซะง่ายซะ
แต่ว่า
หวานเจี๊ยบ
เปรี้ยวหวานหลายกว่าแม่ว่ากันว่าหวานใจโอ้ยจ้ะ
หวานเจี๊ยบนะคุณยายก็ว่าจังซี่ติล่ะคุณยายเจ้าต้องว่าหวานเจี๊ยบว่าสิ
หวานเจี๊ยบ
เออทันสมัยเนี่ยหวานเจี๊ยบว่าสิ
เจี๊ยบอะไร
อืม
ก็40 บาทค่ะ
อันนี้ข้าวโพดนะครับเนาะ ม่วงหลายแห้งนะครับ ก็มีนี่โซนมะม่วงนะครับมะม่วงเยอะมาก อันนี้แม่ค้าประจำตลาดนะครับแม่ค้าแสนสวย เราแบกยังครับพูดนี่